ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาจัด tier ตัวละครครับซึ่งน้องๆเนี่ยก็ขอมาว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่มันเริ่มเปิดแล้วทั้งห้าเก้าเก้าทั้งหกร้อยอะไรเงี้ยมันจะไปถึงหกร้อยเซิร์ฟแล้วใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยน้องๆก็อยากจะให้แบบช่วยจัดทีมให้หน่อยนะครับว่าตัวละคร SSR บวกเนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยมันใช้ได้บ้างครับแล้วก็แต่ละ tier เนี่ยนะครับมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็จะมาแนะนำครับในเขาเรียกว่าอะไรอะในประสบการณ์นะครับที่เล่นเกมนี้มาสี่ปีนะแล้วก็ใน ล่าสุดเนี่ยที่เราเล่นเซิร์ฟห้าเก้าสี่กันเนี่ยนะครับก็จะมาลองแนะนำดูนะครับว่าพอเซิร์ฟใหม่เปิดมาหรือว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยนะครับที่อยากจะเล่น SSR บวกในช่วงนี้ตัวอะไรครับที่มันสามารถมาเล่นได้บ้างครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยน่าอะไรที่น่าสนใจครับเราก็จะมาจัด tier ตัวละครกันนะครับต่อเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกนี่เลยครับผม Wisdom Top Up ครับถูกที่สุดในประเทศไทยครับแพ็กเกจเก้าร้อยสี่คูปองเนี่ยหรือว่าเก้าร้อยสี่แบงค์ส้มเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในไทยแล้วนะครับหาร้านถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund เลยนะครับสำหรับใครที่อยากหาร้านเติมเกม One Punch Man นะครับอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจัด tier ตัวละครกันเลยดีกว่านะจ๊ะสำหรับตัวละครที่เรานำมาวันนี้นะครับก็จะมีตัว SSR เนี่ยทั้งหมดยี่สิบหกตัวนะมาไปรับชมกันได้เลยครับ อ่าครับนี่ก็จะเป็นตัวละครครับชมหน้า SSR บวกทั้งหมดนะครับที่เราจะมาจัด tier กันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหลายๆตัวก่อนนะครับที่มันก็มีที่อยู่ในเกมที่มันค่อนข้างดีนะท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันเลยนะตัวแรกครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากโบรอสกันเลยสำหรับเจ้าโบรอสไล่ SSR บวกเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ tier A นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยโบรอสถามว่าดีไหมครับมันดีมากๆในส่วนการเล่น พี วี อี ครับเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นศึกดวลปีศาจนะครับหรือว่าจะเป็นฮีโร่ X ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอสทำ damage เดี่ยวแรงนะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่เอาไปผ่านด่านตัวของฮีโร่ X ปีศาจเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้นะแต่ที่ผมให้จัดมาเป็น tier A เนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยโบรอสร่าง UR มันเข้ามาแล้วนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เล่นเป็น core โบรอสร่าง UR ครับหมายความว่าตัวของโบรอสร่าง SSR บวกเนี่ยบทบาทมันจะน้อยลงมากๆนะครับเพราะว่าตัวของโบรอส UR เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็นแจก core นะหมายความว่าเราจะเล่นตัวนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่สุ่มโบรอสไม่ทันอะไรแบบนี้ก็ถ้าใครได้ลูกแก้วโบรอสครับก็สามารถเล่นได้นะครับก็จะให้อยู่ tier A นะสามารถนำไปผ่านด่าน พี วี อี ได้ตีบอสกิลได้อะไรแบบนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นดูต่อมาครับดักชาย SSR บวกครับตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ S นะครับตัวของดักชายเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยได้ใช้เองด้วยนะครับเพราะดักชายเนี่ยมันเป็นตัวละครที่หายากมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าจะเล่นเนี่ยนะครับหรือว่าจะหา ไอ ดี มาตอนนี้ครับคือถ้าเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ป่ะ เราต้องแข่งนะครับสุ่ม นะตัวละครที่มันเอามาลงทีมนะครับต้องแข่งสุ่มแล้วก็ใครสุ่มได้เยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ดาร์กชายนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมให้อยู่ในระดับ S ครับไม่ว่าจะเป็นตัวการแบกฮีโร่ พี วี อี ครับเวลาไปลงเจอปีศาจเนี่ยดาร์กชายสบายมากนะครับเพราะว่ามันจะเสริมตัวของความถึกให้กับทีมด้วยนะครับรวมถึงตัวละครที่มันสามารถแจกจุดอ่าเลือดจุดม่วงได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะถ้ามีดาร์กชายเนี่ยแบก dungeon แบกด่านได้เยอะมากๆครับรวมถึง พี วี พี ด้วยก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน ต่อมาครับผมมาเฝ้าบ้านแมน เอส อาร์ บวกครับอันนี้ครับไปอยู่ตัวละคร tier A เลยนะครับหน้าที่เหมือนเดิมเลยนะครับก็มาแทนกับโบรอสร่างอ่า เอส อาร์ บวกนะครับคือเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเนื่องจากว่าตัวละคร base stat พื้นฐานเราที่เป็นพลังโจมตีเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับมันจะไปโหดแบบ damage แรงเวอร์เลย damage เดี่ยวแบบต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 บแรงเวอร์เนี่ยตอนเซิร์ฟเวอร์เก่านะถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยมันจะแรงมากๆครับแต่พอเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยนะครับ base stat พื้นฐานของเรามันยังน้อยมันยังต่ำอยู่ครับถ้าเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมาเล่นเนี่ยนะครับมันก็จะตบเบาเหมือนเดิมครับมันไม่ไม่แรงเลยนะถ้าไปเจอซุยริวต่อยเนี่ยน่าจะชิบหายพอสมควร <laughs> แล้วตอนนี้ครับมันมีซุยริวที่เข้ามาในวงล้อด้วยใช่ป่ะหมายความว่าตำแหน่งมันทับกันเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งต่อสู้ใช่ป่ะหมาเฝ้าบ้านแมนมันก็เป็นตัวละครระดับ tier A ครับที่ มันก็ ถ้าไม่มีซุยริวก็น่าจะเป็นประโยชน์แต่พอมีซุยริวแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะครับประมาณนี้เลยนะจ๊ะต่อมาครับผมตัวของ Atomic ร่าง เอส อาร์ บวกครับอันนี้เอาไปเลย tier B นะครับคืออย่าหาสุ่มมานะครับเนื่องจากว่าตัวของ Atomic ร่าง เอส อาร์ บวกเนี่ยมันจะโหดมากๆใน meta ของอ่าคอเกรุกันชูปนะครับซึ่งมันจะโดนเขาเรียกว่าอะไรมันเอาไปตั้งนานแล้วมันตก meta ไปตั้งนานแล้วตั้งแต่คอมาเข้ามาแล้วนะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่ตีสอง target นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยตัวละครตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่มันต้องไปเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของ Atomic ร่าง UR ด้วยนะครับตัวนี้ก็เอาไปเลยนะครับเจอ UR ตบยับนะครับ skill หมูสู้ไม่ได้บทขยี้สู้ไม่ได้นะครับแล้วตีสองแถวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบจะไปลดตัวความถึกของด้วงสมัยนั้นน่ะมันมีด้วงร่าง เอส อาร์ บวกใช่ป่ะแล้วตัวละคร UR อ่าตัวละคร เอส อาร์ บวกที่เป็น Atomic มันเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะ nerf ด้วงให้ด้วงมันถึกถึกน้อยลงนะครับเหมือนมีตัดเลือดอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับเอาไปแล้วนะครับบอกเลยว่าอย่าไปหาสุ่มนะจ๊ะ ต่อมาครับผมเมลซากะร่าง เอส อาร์ บวกครับผมให้อยู่ Tier S เลยสำหรับเมลซากะร่าง เอส อาร์ บวกนะครับเนื่องจากว่าเมลซากะเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนโตฟินิกแมน สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับสำหรับเจ้าเมลสกะร่าง เอส อาร์ บวกนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ไปลง dungeon ฮีโร่เอ็กพิซาเนี่ยโอ้โหชุบชีวิตเพื่อนมาก็ดีหรือว่า พี วี อี พี วี พี นี่แม่งไปได้หมดทุกดันเลยมันโหดมากแล้วมันเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากนะครับถ้าสมมติถ้าอยากจะได้ก็แนะนำให้ผสมไปเลยนะครับเพราะว่ามันช่วยพลิกช่วง late game ได้หลังจากที่ตัวละครเราตายหมดแล้วเนี่ยเมลสกามันก็ชุบชีวิตเพื่อนมาช่วยในช่วงท้ายเกมเนี่ยบอกแล้วเป็นผลแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรความแตกต่างมากๆเลยนะครับใครที่มีหรือไม่มีนะจ๊ะประมาณนี้นะครับต่อมาครับผมคิวมาตี้เลยพริพิซเนอร์ร่าง เอส อาร์ บวกแล้วแล้วคนถามมาว่าแม่ง tier อะไรวะพี่พี่ให้แม่งแม่ง tier อะไรกูให้ tier God เลยตัวเนี้ย <laughs> แม่ง god จริงเพื่อนๆคือใน พี วี พี มัน god มากครับแล้วก็ใน พี วี อี เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครที่ทำให้ติด stun ใช่ป่ะซึ่งมัน stun บอสไม่ได้อยู่แล้วแต่ใน พี วี พี เนี่ยแม่งอยู่ระดับ god เลยคือถ้าเราเอาไป combo กับเจ้าคิงร่าง UR เนี่ยหรือว่าตัวละครที่มัน rush ความเร็วเข้ามาก่อนเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆเลยครับคือพุ่งเข้าไปกระทืบหน้าเสร็จทุ่มจับจุ๊บดูดปากโอ้โหแล้วแบบติด stun แล้วแม่งขโมยตัวมาคือผมโดนอะไรนะโดนคุณปอนเนี่ยคุณปอนห้ากับแปดเก้าเนี่ยกูเจอกับตัวเองเลยโอ้โหคุณปอนแม่งเอาไปใส่คู่กับคิงเว้ยแล้วแม่งมาจุ๊บผมทั้งทีมคือผมไม่ได้เล่นเลยเว้ยคือไม่ได้ทำหาเลยเลยอ่ะคือถ้าความเร็วเราน้อยกว่าอีกฝั่งเนี่ยแล้วโดน Puri Prisoner ไล่จุ๊บเนี่ยคือชิบหายไปวอดครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์จีน อ่าในเซิร์ฟเวอร์จีนไต้หวันเนี่ยนะครับก็ยังใช้ Puri Prisoner อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Roy หรือว่าจะเป็นคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับเพราะมันมี debuff ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยเสียเปรียบมากๆแล้วก็ไม่ได้เล่นนั่นเลยนั่นเองนะครับใน พี วี พี ก็ให้เป็น tier god ไปเลยแม่งโหดเกินต่อมานะครับผมเมทัลไนร่าง SSR บวกครับอันเนี้ยผมอะก้ำกึ่งระหว่าง tier god กับ tier S เว้ยแต่ว่าผมอยากให้เป็น tier god ว่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนี่ยนะครับตัวละครอะไรที่มันเป็น debuff เยอะๆนะ debuff เยอะๆนะครับทำให้อีกฝั่งหนึ่งเล่นไม่ได้ออก turn ไม่ได้แล้วก็กูกระทืบอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย แม่ง โหดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Puri Prisoner นะครับเป็นตัวของเมทัลไนร่าง SSR บวกครับแม่ง stun ยกทีมเลยได้ damage แม่งแรงมาก missile ลงมานี่แทบตัวจะระเบิดครับคือในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อยังใช้อยู่เลยนะครับบางทีที่แบบเบื่อ meta เผาไหม้ใช่ปะแม่งใส่เมทัลไนเข้ามาเว้ยใส่เมทัลไนเข้ามาเสร็จปุ๊บโอ้โหแม่งชิบหายไว้ป่วงคือ stun รัวๆแล้วแม่งเล่น combo กับคิงแม่ง stun แล้ว stun อีก stun แล้ว stun อีกคืออีกฝั่งหนึ่งแม่งเล่นไม่ได้เลยเว้ยนะครับถ้าไม่มีตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวของอ่าโหมดฟังก์ชันใหม่ที่เป็นอ่าทำ skill เอออะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบโหมดใหม่ที่เป็นการ์ด skill อ่ะถ้าไม่มีการ์ด skill นี่มันคือมึงไม่ได้เล่นแล้วนะครับแต่ว่าได้เล่นเพราะมีการ์ด skill อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเล่นได้ครับแต่บอกเลยว่า tier god แน่นอนนะครับต่อมาครับเกโรเกโรร่าง SSR บวกครับไปเลยมึง tier god อีกตัวนะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าอย่างน้องสายฟรีเนี่ยโอ้โหเกโรเกโรแม่งโหดจริงคือมึงไม่ได้เล่นน่ะคือมึงโดนตีฝั่งเดียวแล้ว combo กับคิงเหมือนเดิมเหมือนเป๊ะเลยนะครับโดนโดนเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเจอ rush skill เจอ rush damage แล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่เอาเทียนไปกระทืบกระทืบกระทืบแล้วกูไม่ได้เล่นเลยนะครับคือแบบโดนแบนที่หัวโดนห้ามออก ulti โดนอะไรแม่งโหดมากใน พี วี พี นะครับแต่ว่าถ้าใน พี วี อี เนี่ยอาจจะไม่ได้อ่าอาจจะถ้าเป็นตีบอสเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เคลียร์ด่านที่เป็นแบบหก target อะไรแบบเนี้ยแบกสบายแบก chill นะครับได้ทั้ง พี วี พี พี วี อี ด้วยนะครับตีหก target เนี่ยทำให้อีกฝั่งเนี่ยติดใบใช้ ulti ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับให้เป็น tier god เลยสำหรับตัวของเกโรเกโรตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทำไมถึงไอ้พวกนี้มันเป็น tier god เว้ย มันจะต่างกับเซิร์ฟเวอร์เก่า ถ้าผมพูดไปพูดถึงเซิร์ฟเวอร์สองหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่น ไอ ดี Vector ที่มันพลังแบบสองร้อยล้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว เพราะว่ามึงสวนมาเหอะ อีกฝั่งหนึ่งกูยังไม่ได้ตี แต่กูยืนรับ damage ได้นะครับ เพราะว่า base stat เนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันมันมากเป็นแบบพลัง พลังแบบดีกรีระดับแบบสองร้อยล้านแล้วอ่ะเออคือมันสามารถหาจังหวะสวนได้อยู่ดีนะครับ มันเลยแบบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยติด meta นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยเลือดกูก็มีอยู่แค่ล้านเดียว พลังโจมตีแม่งแค่แบบสามแสนสี่แสนอะไรแบบเนี้ยคือเจอไอ้พวกเนี้ยมึงไม่มีทางสวนได้เว้ยคือถ้าโดนเปิดปุ๊บคือมึงแตกนะครับยังไงก็แตกแน่ๆนะครับก็เลยเป็น tier god ไปนะสำหรับเจ้าพวกนี้นะครับต่อมาครับแทงท็อปร่าง SSR บวกนะครับอันนี้เอาไปเลย tier A นะครับคือมันเป็นตัวทางเลือกนะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับเพราะว่ามันก็ อ่าเรื่องจากเรื่อง base stat ด้วยที่มันน้อยนะครับทำให้แทงท็อปเนี่ยยืนไม่ได้ถึกมากคือแทงท็อปมันจะโกงมากๆเนี่ยตอนที่มันจะยืนถึกคือ เอช พี แม่งเยอะแล้วถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ย เอช พี ยี่สิบล้านเลยโอ้โหแม่งเก่งมากเพราะว่าเลือดมันเยอะไงแต่ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยเลือดมันก็กระจึ๋งหนึ่งของมันก็ยังไม่ได้ทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยไอของแดงก็ยังไม่มาอ่าดาวม่วงยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นตัวละครทางเลือกครับคือไม่ได้เก่งเลยนะครับแล้วมันก็ตก meta ไปตั้งแต่คอคอมาเข้าแล้วนะครับเพราะว่าเวลาคอเกโรเกโรเนี่ยตอนนั้นมันโหดมากเพราะว่ามันสามารถลบโล่อมตะของอ่าไม่ใช่คอเกโรเกโรคอเกโรกันชุบนะครับมันสามารถลบโล่อมตะของคอเกริวได้นะครับมันก็เลยโหดแต่ตอนนี้เอาไปแล้วนะครับกากแล้วนะครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องปั้นนะครับ ต่อมาครับมาครับไปเลยมึงไปเป็น tier god เลยมานะครับถ้ามีก็ดีมากๆนะครับเพราะว่าคอม้าเนี่ยเป็นคอที่สำคัญสำหรับฝั่งฮีโร่มากๆนะครับถ้าคุณเล่นศึกดวลฮีโร่เนี่ยคุณไม่มีคอม้าคือมึงแตกนะครับอย่าไปหาสู้ซุยริวแรงยังไงดีคอปู่บอมมึงก็สู้คอม้าไม่ได้นะครับผมคือน้องเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดคอม้าเลยครับมันอยู่ใน tier god เลยเป็นปกติของตัวคออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สาธยายมากเพราะว่ารู้อยู่แล้วมันเก่งยังไงนะครับต่อมาครับราชาซีฟู้ดนะครับราชาซีฟู้ดครับผมให้มาเป็น tier S นะครับเนื่องจากว่าราชาซีฟู้ดเนี่ยมันเก่งทั้ง พี วี พี แล้วก็เก่งทั้ง พี วี อี นะครับซึ่ง พี วี พี ล่าสุดเนี่ยมันก็ยืนรับ damage พวก Atomic พวกซุยริวอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า พี วี อี เนี่ยบอกเลยว่าพี่แบกเองนะครับมันจะเป็นตัวแบกฝั่งปีศาจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่ง turn ทำให้ออก ulti มากขึ้นนะครับทำ damage กัดกร่อนนะครับแล้วต่อย damage เดี่ยวมันต่อยแรงจัดนะครับต่อยเป็นหลายหลายล้านเกือบสิบล้านอะไรแบบเนี้ยมันเป็นตัวละคร damage เดี่ยวที่โหดมากแล้วก็แบกทีมแบกบอสได้ดีมากๆเลยนะครับใครมีทะเลลึกบอกเลยว่าชีวิตนี้พี่สบายนะครับ พี วี พี อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ meta เปลี่ยนไปแล้วแต่ พี วี อี บอกเลยว่าไว้ใจพี่ได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าราชาซีฟู้ดตัวนี้ ต่อไปนะครับผมโกเกสึร่าง SSR บวกนะครับอันนี้ครับเอาไปเลย tier A นะครับเหมือนกับแทงท็อปเลยนะครับคือโกเอสึเนี่ยมันจะเก่งมากๆตอนที่มี base stat พื้นฐานได้เยอะไม่ว่าจะเป็นเลือดเยอะหรืออะไรเยอะนะครับเพราะว่ามันทำให้ damage มันแรงมากขึ้นจากตัว เอช พี นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับเอามายืนเป็นกระสอบทรายนะครับเป็นขอนไม้เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้คือไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยคืออารมณ์ อารมณ์แบบมึงมาโดนซุยริวปูยี่ปูยำอ่ะคือมึงหยิบมาปุ๊บมึงมายืนเสร็จปุ๊บมึงโดนซุยริวต่อยชิบหายกระดูกกระดูกหักสีเหลืองโดนปู่บอมเซิงโดนปู่บอมเซิงมึงไม่ได้ยืนนะครับมันยืนไม่ได้เพราะว่าด้วยเนื่องจาก base stat พื้นฐานของเรามันน้อยครับ เอช พี มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันก็เอามาเป็น เอามาเป็นลง พี วี อี ได้นะครับแต่ว่ามันก็เนี่ยมันเหมือนพวกโบรอสแหละเอามาลง พี วี อี ตีบอสอะไรแบบเงี้ยแต่ถ้าเป็น พี วี พี ก็เอาไว้เลยเป็นขอนไม้เลยนะสำหรับเจ้าโกเอสึตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมบาคุซันมึงไป C เลยไอเฮียไม่มีประโยชน์หาเลยเลย <laughs> ตัวมีมนะไอเนี่ยบาคุซัน เอส อาร์ บทนี่ตัวมีมเลยนะนะครับอย่าไปหาปั้นนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับมึงไป C เลยอย่าไปหาปั้นนะท่านผู้ชมตรงนี้อ่าต่อมานะครับผม อ่าแฟดประกายแสงร่าง เอส อาร์ บวกเนี่ยอันเนี้ย Tier A นะครับ มันก็จะเป็นตัวละครที่มันแบบเล่นฝั่งฮีโร่ได้นะครับไปลงศึกโดนฮีโร่ได้แล้วก็อ่าไปลงพวกฮีโร่ X ปีศาจก็แบกทีมอยู่พอสมควรนะครับลดลูกไฟได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยหลบแบบดิจิตอลนะแต่ว่ามันก็โดน nerf แล้วมันก็ โดนเกลวินสับขาหลอกไปแล้วนะครับคือมึงไม่สามารถมาลบลูกไฟกูได้แล้วนะครับเจอเกลวินบล็อกนะครับตอนนี้ก็ตก meta เอาไปแล้วนะครับเจอตัว UR บล็อกนะครับอันนี้ก็ไป Tier A นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปแบกแบบศึกโดนฮีโร่ก็อ่ะเล่นก็ได้นะครับต่อมาครับตัวของ Phoenix Man เอส อาร์ บวกนะครับไประดับ S นะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวละครที่เป็นประโยชน์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนในทีมเวลา พี วี พี นะครับหรือที่คนรู้อยู่แล้วนะครับไป ลงศึกโดนปีศาจแม่งชุบมารัวๆนะครับหรือว่าลงอ่าฮีโร่ X ปีศาจนะครับแม่งก็แบกทีมฝั่งปีศาจนะครับเวลาบอสตีเราตายเราชุบมาเล่นได้ต่ออะไรเงี้ยเพิ่มโอกาสการชนะเพิ่มโอกาสทำ damage นะครับแต่ที่เหตุผลที่ผมไม่ให้อยู่ใน tier God เนี่ยเพราะว่าถ้าพูดถึงในแง่ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมคือมึงชุบเพื่อนมาก็เท่านั้นน่ะชุบมาก็โดน atomic ป่าแตกเหมือนเดิมนะครับคือมึงเสีย turn ฟรีอ่ะอารมณ์แบบว่าชุบมาแล้วมึงก็มาตายชุบมาแล้วมึงก็มาตายชุบมาแล้วมึงก็มาตายอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อะไรไม่ค่อยไม่ค่อยไม่มันมันก็โดนลบคะแนนจากตรงนั้นไปก็เลยไม่ได้อยู่ tier God นะครับแต่ก็ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะครับยังไงก็ได้ดีกว่าไม่มีนะครับมีดีกว่าไม่มีนะครับต่อมาครับผมเกลตัวของเกลด้วยกันชุบนะครับร่าง เอส อาร์ บวกครับอันนี้เอาไปเลย tier tier จริงๆผม ผมลังเลระหว่าง tier S กับ tier God นะแต่ส่วนตัวผมให้เป็น tier God ดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครที่อ่ามันอาจจะโดน nerf เรื่องของ core มาตั้งนานแล้วครับเพราะว่าโบรอร่าง UR เนี่ยมันเป็น core ใหม่ล่าสุดฝั่งปีศาจซึ่งมันก็ ดีที่สุดของปีศาจตอนเนี้ยคือจะบอกว่า core โบรอสมึงมึงมึงกากกว่าเกลเกลเดกันชุบก็ไม่ใช่นะครับเพราะ core โบรอสแม่งคือ core ที่เป็น God เลยเว้ยนะครับมันเป็น core ที่แบบให้เลือดขาวเยอะ แล้วพอในอนาคตเนี่ยพอเรา base stat เพิ่มเพิ่มมากขึ้นเลือดแต่ละตัวละครเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแม่งก็จะยิ่งเก่งยิ่งทวีคูณความถึกความโหดเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมแอบให้ tier God นะครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นประโยชน์นะครับในบางกรณีนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเล่น meta ที่มีการเปลี่ยนไปนะครับจากตัวของอ่า core โบรอสเนี่ยอาจจะทน damage เผาไหม้ไม่ได้นะครับใส่กอเกเรือนชุบเพื่อที่มาเอาอมตะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็สามารถพลิกแพลงได้นะครับก็ยังให้เป็น tier ที่ มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับติดติดบัญชีไว้นะครับต่อให้มันจะเป็นคอแถมจากตัวการเติมเงินก็เถอะนะครับโอเคครับต่อมาครับเด็กดอกร่าง SSR บวกนะครับเอาไปเลย tier A นะครับตรงนี้ก็เป็น meta ล่าสุดที่สามารถ counter meta กระดูกหักได้นะครับเนื่องจากว่าเด็กดอกเนี่ยสามารถลบตัวของ สถานะกระดูกหักออกได้นะครับแต่ว่าถามว่ามันจะอยู่นานขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็โดนต่อยแตกอยู่ดีนะในช่วง late game นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าลบกระดูกหักได้เนี่ยนะครับแต่สุดท้าย damage เราสู้เขาไม่ได้นะครับก็แตกอยู่ดีนะครับแต่ถามว่าจริงๆผมก็อยากให้เป็น tier S นะแต่ว่ามัน tier list เรามันไม่ได้มี A บวกไงนะครับถ้าเป็นเด็กดอกเนี่ยผมว่าผมว่าให้ภาษีดีกว่าพวกไอที่ผ่านมาที่เป็น tier A ด้วยกันเนี่ยนะครับอาจจะเป็น A บวกนะถ้ามี A บวกเออกูน่าจะเติม A บวก <laughs> ถ้ามี A บวกให้ A บวกนะครับแต่มันไม่ถึงระดับ S นะครับคือไม่มีก็ได้นะครับตามนี้นะโอเคครับต่อมา Silver Fang ครับตรงนี้ไปเลย B นะไม่ได้เล่นนะครับ Silver Fang ก็ตก meta ไปตั้งนานแล้วนะครับแล้วเอามายืนก็สู้ปู่บอมไม่ได้ครับเจอปู่บอมเซิงนะใครที่เล่นปู่บอม UR นะมึงเซิงยับเลยคือมันคือปู่บอม UR มันคือ Silver Fang อัปเกรดอะนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องปั้นนะครับอารมณ์อะตอมิกอะคือมีอะตอมิก UR แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาอะตอมิก SSR บวกนะนะ Silver Fang ก็อย่าไปหาสุ่มมานะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าเรามีตัว damage หมู่ที่สามารถทดแทนได้เยอะ นะครับประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผมกระบองเหล็กร่าง SSR บวกนะครับอันนี้ อ่าผมก็ยังอยากให้ S นะแต่ว่ามันไม่ถึงระดับ S นะครับมันเป็นอยู่ระดับ A นะครับถ้ามี A บวกก็อยากให้ A บวกนะอันนี้นะครับเอ้ยโอ้โหเติม A บวกแบบสดๆเลยดีกว่าวะ <laughs> เติม A บวกแม่งเลยดีกว่าว่าทุกคนอ่ะเติม A บวกดีกว่าเติม A บวกแม่งดีกว่าเผื่อแบบน้องแบบว่าเฮ้ยพี่แม่งเนี่ยมาขนาดนี้แล้ว A บวกก็ได้ว่าอ่ะ A บวกนะครับเดี๋ยวมึงนะขอแก้ก่อน A บวกอ่ะอันนี้เอาไป A บวกไป A บวกนะครับแล้วก็เอาเป็นสี อ่ะสีฟ้าก็ได้อ่ะสีฟ้า A บวกสีฟ้านะครับอ่ะไอ้นี่กูให้ A บวกเลย A บวกนะครับจังหวะนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ถามว่า อ่ามันดีไหมก็อ่ะ A บวกละกันตัวของกระบองเหล็กเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับคือ มีทางเลือกเยอะแล้วคือล่าสุดเนี่ยถ้าเราไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับกระบองเหล็กมันก็กากมากๆเลยครับมันก็แค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ปั่นตื่นขึ้นมาแล้วก็ปั่นแต่ที่ให้ A บวกเนี่ยเพราะว่ามันสามารถไปแบกด่าน dungeon X ปีศาจได้นะครับ damage เดี่ยวมันค่อนข้างที่จะแรงครับตีบอสดีนะครับตีบอสดีนะครับแล้วก็แบกแบกฝั่งฮีโร่ได้เยอะนะครับแต่ถามว่าถ้าเอามา พี วี พี ตอนนี้ก็เป็นตัวกระสอบทรายครับนอนตายนอนตายตื่นขึ้นมาโดนปาดตายแล้วก็นอนอีกแล้วก็ตื่นขึ้นมาโดนปาดตายแล้วก็นอนอีกเนื่องจากว่า base stat เราเนี่ยยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทำให้กระบองเหล็กเนี่ยมันสามารถรีดประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าถ้าอนาคตถ้าเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เก่าแบบตัวหนึ่งพลังยี่สิบล้านสิบล้านเนี่ยกระบองเหล็กก็ยังก็ยังถือว่าโอเคนะก็ยังถือว่าโอเคอาจจะเป็น tier S ด้วยซ้ำนะถ้าเป็น base stat เยอะเพราะมันปั่นโคตรแรงแล้วถ้ามีอาวุธเฉพาะเนี่ยแม่งปั่นเป็นพายุสีแดงนะครับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวกระบองเหล็กมันโหดมากนะครับแต่ว่าล่าสุดมันก็ตก meta ไปตั้งแต่คอเกมกระชุบมาแล้วนะครับ ตัวของซอมบี้แมนครับตัวมีมครับเอาไปเลยระดับ C นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับกาโร่ก็อ่ะระดับ C นะครับไม่ต้องเล่นนะครับกาโร่ไม่ต้องเล่นนะอย่าหาเล่นเพราะว่ากาโร่เนี่ยมันกาโร่ร่างอ่าร่าง SSR บวกเนี่ยมันเก่งตอนที่คอเกริวกันชุบมันเข้ามานะครับแต่พอเกริวกันชุบเนี่ยมันไม่ได้เล่นแล้วมึงคอม้ามามึงต่อยม้าไม่เข้าเลยนะครับมึงโดนม้าถีบคือถีบคืนนะครับต่อยไม่เข้าเลยครับคือคือกาโร่อย่าไปหาเล่นนะครับประมาณนี้นะแล้วอนาคตเนี่ยอาจจะมีกาโร่ UR เข้าอีกครับก็เก็บทรัพยากรไว้นะเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่ากาโร่ UR จะมาจริงหรือเปล่านะครับในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้านะจ๊ะต่อมาครับคิงครับคิงอันนี้ครับอยู่ที่ระดับ A บวกนะครับก็ก็จะเป็นตัวทางเลือกนะครับแต่ว่ามันก็ถูก nerf ไปตั้งแต่เกวินเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ถูก nerf ไปตั้งแต่คิงร่าง UR เข้ามาแล้วนะครับก็ถามว่าถ้าใครไม่ได้เปิดคิง U UR เนี่ยเปิดคิง SR บวกมาเล่นแทนได้ไหมก็สามารถทดแทนได้พอสมควรนะครับแต่มันก็อ่ามันเอาไปตั้งแต่คอปู่บอมแล้วอะเออมันก็เป็นตัวละครเก่ามากๆแล้วนะครับอันนี้ก็จริงๆก็อ่ะไม่ต้อง A บวก A ดีกว่านะครับอย่าไปเล่นนะครับอย่าไปเล่นนะครับพิกกอตครับโตมีมนะครับระดับ C เอาไปเลยต่อมาครับโกริบาสนะครับผมร่าง SSR บวกครับแม่นี่ไปเลย Tier S เลยนะครับสำหรับเจ้าโกริบาสร่าง SSR บวกนะครับถามว่ามันถึงระดับ God ไหมก็ยังไม่ถึงระดับ God ขนาดนั้นนะครับแต่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตอนนี้โกริบาสทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบกนะล่าสุดก็ อ่าไอคนที่ใช้โกริบาสโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่ก็ได้แชมป์ไปนะครับแชมป์เพราะโกริบาสนะก็ยังอยู่ในระดับ S อยู่นะครับประมาณนี้นะก็เป็นทางเลือกว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับแต่ไม่ถึง God นะเพราะว่าไอ้พวก God เนี่ยส่วนใหญ่ผมผมให้เพราะว่ามันลงได้ทั้งสองทีมทั้งทีมฮีโร่ทั้งทีมปีศาจนะครับแต่โกริบาสครับพอไปเล่นทีมผสมทีมฮีโร่เนี่ยไปเจอซุยริวไปเจอปู่บอมไปเจอตัวอื่นที่เป็นแบบทีมผสมอะนะครับมึงก็แบบกระสอบทรายอะมันคือมึงโดนนวดยับมึงโดนต่อยทีนี่ฟันหลุดอะไอ้ฟันแหลมๆมึงหักหมดอะนะครับมันก็อาจจะเก่งในปีศาจนะครับแต่พอไปเล่นทีมผสมเนี่ยก็ สู้พวกฝั่งทีมผสมที่มีฮีโร่เก่งๆไม่ได้นะครับก็อยู่ Tier S ไปนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าพูดในมุมมองของทีมปีศาจเนี่ยเก่งไหมเก่งเก่งจริงๆนะครับมีมีนี่ดีเลยทีมดีเลยเก่งมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะจ๊ะต่อมาครับด้วง SSR บวกครับ Tier S เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นตัวแบกฝั่งปีศาจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอสนะครับการสู้อ่า dungeon X ปีศาจนะครับหรือว่าจะเป็นสู้อ่าตัวของตะลุยด่านนะครับที่ต้องใช้ปีศาจแบกอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้รู้อยู่แล้วว่าความถึกของมันขนาดไหนนะครับโปเต้เนี่ยเคยได้แชมป์มาเพราะว่าอ่าอาชูราคาบุโตะเลยนะครับ week หนึ่งที่ผ่านมานะครับก่อนที่โกดิบาจะเฉิดฉาย <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคครับต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมราชาซีใต้ดินเอสอาร์บวกมึงโตมีมนะครับเอาไปเลย tier C นะครับอย่าไปหาปั้นนะตรงนี้นะครับก็เป็น โดน nerf ไปตั้งแต่ G4 เข้าแล้วนะครับคือถ้ามึงจะเล่น แบบถ้าเพื่อนๆจะเล่นตัว อ่าราชาใต้ดินเนี่ยนะครับเก็บลูกแก้วไว้ทำพวกแบบอ่าเมลซากาดนะครับเก็บลูกแก้วไว้ทำฟินิกแมนอะไรเงี้ยเก็บลูกแก้วไว้ทำโกลิบาสดีกว่านะครับโกลิบาสนี่แรงกว่าตัวของราชาใต้ดินเลยนะครับเพราะว่าราชาใต้ดินเนี่ยมันเป็นตัว SSR บวกที่มาตัวแรกๆของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับใน meta นี้ก็เอาไปแล้วนะครับเจอ G4 เผาแรงกว่าเจอโกลิบาสกัดก่อนแรงกว่าก็เลิกเล่นไปเถอะนะครับไม่ได้เล่นอย่าไปหาปั้นนะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมกับการจัด tier ตัวละครนะครับระดับ SSR บวกครับสำหรับใครที่มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมครับสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เต็มที่เลยนะครับใครคิดว่าเฮ้ยพี่ดาร์กชายแม่ง tier B แม่งไม่ต้องปั้นหรอกเอ้ยเกโลเกโลแม่งพี่แม่งให้ god เกินนะไปอยู่ A ก็พออะไรแบบนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เต็มที่นะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆในช่องของเราเนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็ดูรีวิวนะครับดูความเห็นจากคนหลายๆคนอื่นๆนะครับว่าจะปั้นดีไหมหรือจะเปิดดีไหมอะไรแบบนี้ก็จะได้มีทางเลือกมากกว่าตัวที่ผมมารีวิวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ